เวลา สิบห้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ร้อยตำรวจตรีขจรเพชรชุมชนรองสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองเพชรบุรีพร้อมพวกอีกสองคน ได้เดินทางมาขอความร่วมมือจากพันตำรวจเอกรังสิตยาโนไทยผู้กำกับการตำรวจนครบาล สิบเจ็ด นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสน.บางกอกใหญ่อันมีพันตำรวจโทสมศักดิ์จันทราสารวัตรใหญ่ร้อยตำรวจโทโกศลทองอ่อนหัวหน้าสายสืบและร้อยตำรวจโทสถิตสวัยเสถียรหัวหน้าสายตรวจ บุกเข้าไปขอตรวจค้นตึกแถวสามชั้นเลขที่ สองแปดเจ็ดทับยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ในซอยพาณิชยการธนบุรีถนนจรัญสนิทวงศ์แขวงวัดท่าพระเขตบางกอกใหญ่ซึ่งเป็นบ้านพักและสำนักงานของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังสายัณห์สัญญาราชาลูกทุ่งแห่งประเทศไทยนั่นเอง ทั้งนี้เนื่องจากสืบทราบมาว่านายหยดหรือเสือหยดกลั่นคุ้มอายุ สามสิบหก ปีเสือร้ายคู่หูเสือสะอิ่งพ่วงรอดหรือเสือต้อยมือปืนฆ่ากำนันช้องคล้ายคลึงหลบหนีมากบดานอยู่ที่นี่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง การติดตามไล่ล่ากลุ่มมือปืนนับสิบคนที่ลุมถล่มซันโวสังหารกำนันช้องคล้ายคลึงว่าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเพชรบุรีผู้เป็นที่นับหน้าถือตาเป็นที่เคารพรักของใครต่อใครหลายคนบนแผ่นดินเพชรบุรีเหตุเกิดเมื่อต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นั้นและนายหยดหรือเสือหยดก็เป็นอีกหนึ่งมือปืนตัวฉกาจแห่งเมืองเพชรที่กลุ่มเจ้าหน้าที่ติดตามไล่ล่ายังไม่ลดละโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อนายหยดนั้นเป็นเพื่อนคู่หูของเสือต้อยหรือสะอิ่งพ่วงรอดเคยร่วมกันกระทำการอุกอาจมาหลายเหตุการณ์ด้วยกัน ปรากฏว่าคราวนี้เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปถึงนั้นก็พบนายหยดหรือเสือหยดกำลังอยู่ที่ชั้นล่างของตึกแถวขณะที่พอนายหยดหันมารู้ตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาเพื่อจับกุมตนเองนายหยดหรือเสือหยดก็ชักปืนขนาด สิบเอ็ด มม ออกมาเตรียมต่อสู้ทันทีแต่ทันใดนั้นเจ้าหน้าที่ก็บุกเข้าถึงตัวและล็อกคอได้เสียก่อนจึงไม่เกิดการนองเลือดขึ้น หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงนำตัวนายหยดพร้อมด้วยปืนพกของกลางไปสอบสวนลงบันทึกประจำวันไว้ที่สน.บางกอกใหญ่ จากการสอบปากคำในชั้นแรกนั้นเสือหยดให้การรับสารภาพว่ารับจ้างฆ่าคนมาเท่าที่จำได้ไม่น่าจะต่ำกว่า ห้าสิบ ศพและหนึ่งในจำนวนนั้นมีคดีใหญ่อยู่หลายคดีรวมทั้งคดีฆ่านายประจวบสิริวรวาทอดีตสสชลบุรีที่กิ่งอำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรีรวมอยู่ด้วย ส่วนคดีฆ่ากำนันช้องคล้ายคลึงและคนอื่นๆนั้นถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจคิดว่ามีหลักฐานที่คิดว่าตนเองร่วมมืออยู่ด้วยก็จะยอมรับขอให้นำหลักฐานมาแสดงก็แล้วกัน อย่างไรก็ตามหลังจากลงบันทึกจับกุมแล้วร้อยตำรวจตรีขจรก็ได้นำตัวเสือหยดกลับไปควบคุมตัวไว้ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองเพชรบุรี เวลาต่อมาผู้สื่อข่าวได้พบกับพันตำรวจเอกรังสิตยาโนไทยเพื่อสอบถามว่าตอนที่เขาจับกุมตัวนั้นนักร้องลูกทุ่งชื่อดังสายัณห์สัญญาอยู่ในบ้านหลังนั้นด้วยใช่หรือไม่ก็ได้รับคำตอบว่าใช่สายัณห์สัญญาอยู่ในบ้านหลังนั้นด้วยนอกจากนี้ยังได้รับการเปิดเผยว่าในการจับกุมครั้งนี้ร้อยตำรวจตรีขจรเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองเพชรบุรีได้นำหมายจับของพันตำรวจตรีธนสิทธิ์สุนทรวิภาสสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองเพชรบุรีกับหมายจับของร้อยตำรวจเอกเฉลิมพลศรีสมโพสารวัตรสถานีตำรวจภูธรกิ่งอำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรีมาด้วย สำหรับคดีต่างๆที่เสือหยดได้เคยก่อกรรมทำเข็ญไว้นั้นเท่าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองเพชรบุรีรวบรวมมาได้นั้นมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง คดีขัดขวางการปฏิบัติงานและพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่เหตุเกิดที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองเพชรบุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เหตุเกิดในท้องที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองเพชรบุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สอง คดีฆ่ากำนันช้องที่อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีเหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยในคดีนี้เสือต้อยหรือสะอิ่งพ่วงรอดเพื่อนคู่หูได้ร่วมด้วยแต่ต่อมาเสือต้อยหรือสะอิ่งพ่วงรอดนั้นได้โดนจับได้ไปก่อนแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีคดีฆ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนและราษฎรรวมเจ็ดศพที่บ้านหนองช้างตายในพื้นที่สภอ.บ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีร่วมกับเสือต้อยเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จากนั้นยังมีคดีปล้นบ้านพักของพันตำรวจตรีเจตสุขวรรณะที่อำเภอท่ายางเมื่อวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ติดตัวมาก่อนแล้วหนึ่งคดีอีกด้วย ช่วงหลังปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นต้นมานั้นเป็นที่น่าสนใจว่ากลุ่มมือปืนเมืองเพชรนั้นเมื่อมีการก่อคดีในพื้นที่เมืองเพชรก็จะหลบหนีเข้ามาอยู่ในกรุงเทพและโดยหลากหลายพื้นที่ที่กลุ่มมือปืนเมืองเพชรต้องไปอาศัยอยู่นั้นหนึ่งในนั้นต้องมีย่านซอยบุปผาสวรรค์ซึ่งเป็นย่านสำนักงานดนตรีภาพยนตร์และอีกหลายๆมหรสพของเมืองไทยในยุคนั้นรวมทั้งในย่านบางกอกน้อยบางกอกใหญ่ซึ่งแน่นอนการที่เสือหยดถูกจับในย่านนี้จึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะก่อนหน้านี้ก็มีรายการเด็ดชีพมือปืนเมืองเพชรชื่อดังมาก่อนแล้วเหตุเกิดเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยร้อยตำรวจตรีอดุลวัฒนาจันทร์หัวหน้าสายตรวจสน.บางกอกน้อยได้รับแจ้งเหตุว่ามือปืนชื่อดังเจ้าของฉายาหล่อเพชรซึ่งมีคดีฆ่าคนตายในจังหวัดเพชรบุรีมาแล้วนับไม่ถ้วนได้หลบหนีการกวาดล้างจากเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จังหวัดเพชรบุรีมากบดานอยู่หลังสถานีขนส่งสายใต้สามแยกไฟฉายถนนจรัญสนิทวงศ์เขตบางกอกน้อยจึงได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าล้อมบ้านเลขที่ หนึ่งแปดสองทับแปดแปด ซึ่งสืบทราบมาว่ายอดมือปืนเมืองเพชรรายนี้กำลังนั่งกินเหล้าอยู่ที่นั่น เมื่อกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจยกกำลังไปถึงร้อยตำรวจตรีอดุลได้ให้สิบตำรวจเอกอุดมขวัญมงคลเข้าล้อมไปทางด้านหลังเราให้ปีนหน้าต่างขึ้นไปบนบ้านขณะเดียวกันกำลังอีกส่วนหนึ่งบุกเข้ามาทางหน้าบ้านแล้วที่เหลือได้วางกำลังสกัดไว้เป็นจุดป้องกันการหลบหนี ปรากฏว่าขณะที่สิบตำรวจเอกอุดมปีนขึ้นบ้านไปนั้นเป็นจังหวะเดียวกันกับที่หล่อเพชรหันมาพบเข้าจึงชักปืนสิบเอ็ดมมคู่มือไม้ซันโวเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ด่าวดินแต่สิบตำรวจเอกอุดมไวกว่ากระโดดเข้าแย่งปืนจนเกิดการกอดปล้ำกันชุลมุนในจังหวะนั้นพลชูศักดิ์ปัจจัยชยานันท์พลสมชัยแก้วดอนไพรพลวารีรุจิลมและพลสมชัยโอสถังได้เข้าไปกระโดดกอดปล้ำร่วมด้วยก่อนที่จังหวะหนึ่งหล่อเพชรซึ่งดิ้นหลุดจากการกอดปล้ำจะหันปากกระบอกปืนมาซันโวใส่พลชูศักดิ์จนโดนเข้าที่โคนขาขวาเลือดสาดล้มฟุบลงไปจากนั้นจอมวายร้ายก็หันไปลั่นกระสุนใส่พลสมชัยอีกคนจนถูกแก้มขวาทะลุแก้มซ้ายล้มกลิ้งโคโลตกบันไดจากชั้นสองของตัวบ้าน และทันทีที่ซันโวเจ้าหน้าที่ตำรวจจนดิ้นไปถึงสองคนแล้วหล่อเพชรได้กระโจนลงจากบ้านซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่สิบตำรวจเอกอุดมสาดกระสุนตามแต่พลาดเป้าหมายร้อยตำรวจตรีอดุลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เหลือจึงไล่กวดเข้าไปในซอยหลังขนส่งสายใต้พร้อมกับชักปืนยิงไล่หลังไปกระทั่งในที่สุดกระสุนของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เจาะเข้าที่ไหล่ขวาของหล่อเพชรแต่หล่อเพชรยังไม่ยอมจำนนกลับหันมายิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่พักใหญ่แล้วก็โจรลงไปในน้ำคลำใต้ถุนบ้านเลขที่ หนึ่งแปดสองทับหนึ่งหนึ่งสอง จากนั้นก็ยังปักหลักยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเมามันท่ามกลางสายตาของไทยมุงนับร้อย ผลจากการดวลปืนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไประยะหนึ่งหล่อเพชรถูกกระสุนอีกนัดที่คิ้วซ้ายแต่ก็ยังไม่สิ้นฤทธิ์กับบ้าเลือดบ้าดีเดือดถือปืนชูเดินเลี้ยวขึ้นมาจากดงน้ำคลำเข้าหาเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่กลัวตายเจ้าหน้าที่ที่ปักหลักอยู่เลยรัวกระสุนเข้าใส่ไม่นับกระสุนเข้าบริเวณแก้มสามนัดจึงถึงจุดจบของเสือร้ายเมืองเพชรสิ้นชีวิตคาชายน้ำคลำณที่นั้น หลังผ่านนาทีวิกฤตไปแล้วร้อยตำรวจตรีอดุลได้รายงานต่อพลตำรวจตรีมนตรีประเสริฐศรีผู้กำกับการตำรวจนครบาลธนบุรีพันตำรวจเอกไพฑูรย์สุวรรณวิเชียรรองผู้บังคับการพันตำรวจเอกอัมพลสุรทินผู้กำกับการสืบสวนนครบาลธนบุรีและร้อยตำรวจโทโกศลบัวประเสริฐนายร้อยเวรสถานีตำรวจนครบาลบางกอกน้อยรวมกับแพทย์จากโรงพยาบาลตำรวจมาชันสูตรพลิกศพโดยดึงเอาตัวหล่อเพชรขึ้นมาจากน้ำคำขณะที่ดึงตัวขึ้นมานั้นศพของหล่อเพชรยังกำปืนแน่นจนต้องออกแรงแกะกันยกใหญ่ หล่อเพชรเป็นมือปืนรับจ้างจากท้องที่เพชรบุรีหลบหนีจากหลายคดีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังกวาดล้างกันอยู่ในจังหวัดเพชรบุรีเป็นยกใหญ่เข้ามากบดานอยู่ในกรุงเทพใช้ความโหดเหี้ยมของความเป็นมือปืนรับจ้างขู่เรียกเก็บเงินค่าคุ้มครองจากร้านค้าและคหบดีในย่านขนส่งสายใต้นอกจากนั้นยังมีการฉุดคล้าหญิงสาวในละแวกขนส่งสายใต้ไปข่มขืนไม่เว้นแต่ละวันแต่ไม่มีใครกล้าเข้าแจ้งความเพราะกลัวถูกยิงทิ้งกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาวิสามัญชีวิตชั่วๆลงได้ส่วนพลชูศักดิ์กับพลสมชัยที่ได้รับบาดเจ็บนั้นถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลศิริราชเรียบร้อยแล้วเพราะมีอาการสาหัสทั้งคู่แต่แพทย์ยืนยันว่าทั้งคู่พ้นขีดอันตรายแล้ว กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel